ลูกหลานใครเว้ยขี้เอ้ยขายทายบอกอย่างไม่อายกูอีตายแล้วเว้ย ในสังคมวันนี้มันดูดีขึ้นทุกวันแม้แต่เด็กมัธยมชั้นทำตัวดีงามได้ดังใจอยากไปเรียนแต่หนังสือแต่ไม่สนครูเป็นใครจะไม่สนใครหน้าไหนปีนรั้วเข้าไปกูจะเรียนจะแต่งชุดที่ครูชอบกูจะเลือกวิชาเรียนทรงผมก็ดูสุดสวยเยี่ยมจะทำให้โรงเรียนดูสวยงามกูจะพลิกเปลี่ยนประเทศให้เมืองไทยอลังการนี่คือประเทศแห่งผู้นำที่กูทำต้องเข้าใจ
สู้สู้อย่าถอย
ลูกหลานใครเว้ยขี้เอ้ยขายขายบอกอย่างไม่อายกูอีตายแล้วเว้ย พ่อแม่อย่าตอบแทนมันไม่มีหรอกบุญคุณเพราะความรักคู่สู่สมทำให้เราต้องเกิดมาปู่ย่าตายายเราไม่มีน้าอาเรียกไปทำไมศาสนาที่เขาใช้มีทำไมมันไม่ดีแล้วมึงจะอยู่กันแบบไหนสมองควายควายไอ้พวกเวร ดี เอ็น เอ ที่กูเห็นมึงก็เป็นยิ่งกว่าควาย พอเว้ยของขึ้น